สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเช้าข่าวเข้มในเช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ยังไม่ใช่วันวันจันทร์สุดท้ายนะยังมีจันทร์หน้าอีกวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันพระนะท่านผู้ชมฮะวันพระแรมแปดค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงนะครับก็ยังไม่ใช่วันพระสุดท้ายด้วยนะครับยังมีวันพระเดี๋ยวอาทิตย์หน้ายังมีวันพระอีกนะครับวันจันทร์นะจันทร์หน้าคือวันพระนะครับก็
เดี๋ยวลองดูข่าวนี้ เออมันมีคลิปเกิดขึ้นที่ ตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรแถวแยกพงเพชรนะฮะตำรวจยศร้อยตำรวจโทคนหนึ่งเนี่ย ควบคุมตัว นะฮะผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนกับ จะเขียนใบสั่งปรับค่าปรับจราจรนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้ เข้าไปคุยกันสักพักหนึ่งผู้หญิงวางเงินไว้ แล้วเสร็จแล้วตำรวจก็คืนใบขับขี่เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูคลิปคลิปนี้นะเป็นตู้จราจรแถวแยกพงเพชรนะครับ
อืม อ่าดูคลิปก่อน อ่า และความจริงอ่ะหลังจากนี้ยังมีนะ
เอา เออมีตอนที่ตำรวจหันมาถามไหมปล่อยไปจนสุดเลยมีไหมฮะ
ใช่ใช่ ยังมีตำรวจ เพราะนี่ถ่ายแบบระยะเผาขน
ใช่ พอตำรวจหันมาเห็นคนถ่ายนะก็เลยเปิดกระจกสอบถามถ่ายอะไรทำอะไร นี่ฟังตรงนี้ฟังตรงนี้
ใช่
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
<laughs> มีบายบาย
ขอบคุณครับบ๊ายบาย เรียบร้อยเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าตำรวจคนนี้เนี่ยอยู่ที่ป้อมจราจรนั่นแหละฮะตรงริมถนนแยกพงเพชรแล้วก็คุณผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา เหมือนกับคุยกันกำลังจะเขียนใบสั่งแล้วแต่ไม่ได้เขียนนะเห็นไหมยังไม่ได้จดปากกาเขียนลงไปในใบสั่งก็ถือใบขับขี่ไว้แล้วคุยกันแล้วผู้หญิงก็วางแบงค์ไว้บนโต๊ะ แล้วตำรวจก็เห็นไหมคืนใบขับขี่ให้ไป นี่นะฮะ ล่าสุดเรื่องนี้หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ นักข่าวก็สอบถามไปที่พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์
อืม
บอกว่าตอนนี้สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงและให้รายงานผลให้ทราบภายในเจ็ดวันถ้าพบว่าตำรวจคนนี้ทำผิดจะถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาตินะแต่เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจคนนี้ก่อนตอนนี้อยู่ระหว่างการให้เจ้าหน้าที่เชิญตัวคนที่อยู่ในคลิปทั้งสองคนมาให้ปากคำ นี่นะฮะต่อมาทางผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรีมาที่สนสภ.รัตนาธิเบศร์ ผู้บังคับการนนทบุรีนะฮะมาที่สภ.รัตนาธิเบศร์แล้วก็เรียกร้อยตำรวจโทวิโรจน์เกตเสมา ตำแหน่งเนี่ยเป็นรองสารวัตรจราจรก็คือตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิป ไปชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องประชุมนี่นะฮะ หลังชี้แจงเสร็จ ทางผู้การนนทบุรีบอกว่าร้อยตำรวจโทวิโรจน์ปฏิเสธ ไม่ได้เรียกรับเงินแทนการเขียนใบสั่งแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนรายงานเป็นเอกสารมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
นี่นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ตอนนี้ทางสภ.รัตนาธิเบศร์กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่อยู่ในคลิปไปช่วยราชการประจำอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดนนทบุรีก็เข้าใจว่าวันสองวันนี้ก็น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับ
อืม
ว่าที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ
ใช่
ไม่มีอะไรซับซ้อนก็
ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ
เจ้าตัวก็ปฏิเสธแบบ เออ คิดอะไรไม่ออกท่านผู้ชมฮะพอมีคลิปแล้วเนี่ยปฏิเสธบอกว่าไม่เห็นเงินบนโต๊ะ
เออ อืม
ใช่ไหมปฏิเสธแบบนี้เลยนะเห็นไหม แกปฏิเสธบอกว่าแกเออไม่เห็นเงินบนโต๊ะ นะแต่ว่าเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
อืมอืม
จะไม่เห็นเงินได้ยังไง คือ
จ่าจ่าเลยอยู่ตรงนั้น
คือคิดอะไรไม่ทันเนี่ย
ใช่
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงอ่ะ
ก็เขาวางเงินไว้บนโต๊ะแล้วเราก็คืนใบขับขี่ให้กับเขาไป
เออนี่สิฮะ เออแล้วยังหันมาพอเจอคนถ่ายคลิปก็ยังแบบผงะเล็กน้อยแล้วก็ยังถามใช่ไหมเออถ่ายอะไรอ่ะ
นี่นี่
คนถ่ายก็ไปแล้วโหนี่ถ่ายแบบระยะเผาขนจริงๆใช่ไหม เปิดกระจกมาด้วย
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เห็นไหม โอ้โห
ตอนนั้นคงจะตกใจแล้วล่ะ
ใช่
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
นี่ก้มหน้าก้มตาแบบ ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่เหลียวหลังเลยไม่ระวังหลังเลย
ใช่
ไม่มีหน่วยระวังหลังให้เลยนะฮะ อันนี้ก็ เท่าที่เห็นในคลิปก็คือโดนคนเดียวฮะ โดนคนเดียวเลยท่านผู้ชมฮะ
อืม
ทีนี้ก็ไม่ทราบว่าใครถ่ายคลิป
อืม
แล้วคนถ่ายคลิปเนี่ย รู้เห็นเป็นใจกับ กับสองคนนั้นที่ไปให้เงินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ
มาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออใช่ มาด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เป็นเรื่องฮะท่านผู้ชมฮะจบอนาคตเลย แบบนี้ใช้เวลาตั้งกรรมการสอบไปเป็นตามระเบียบการแต่ว่าไม่นานแล้วฮะเพราะคลิปมันเป็นหลักฐานคุณอธิบายไม่ได้เลยฮะ อีกจุดหนึ่งที่ อุดรธานีท่านผู้ชมฮะอันนี้ใหญ่กว่า <laughs> อันนี้อยู่ในโซเชียลเขามีการนำเสนอคลิปนะครับตำรวจตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับตั้งโต๊ะปรับผู้ทำผิดกฎหมายแล้วก็มีเวลาอยู่ในคลิปเอ่ออยู่ในเพจอีซอขยี้แหลก เจอจ่ายจบชาวบ้านส่งคลิปมาให้ดูไปเจอด่านแนวใหม่ มีให้เลือกสองบริการ บริการแรกรับใบสั่งกับบริการที่สองจ่ายจบไม่มีใบเสร็จ คาดว่าประหยัดกระดาษ โอ้โหมีคนเข้าไปแห่แหนกันคอมเมนต์สนุกสนุกเลยฮะ นะไม่ใช่แนวใหม่มันมีมาตั้งแต่ปีมาโวแล้วหรือคุ้มมากนะ เออเออคุ้นมากข้างปตทนาขาหรือเปล่านะนะ อีกท่านหนึ่งบอกไม่แนวใหม่นะครับผมเจอมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนตอนนี้สามสิบไม่แปลกใจกับเรื่องนี้นะฮะและมีอีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่าเสาหลักของบ้านลูกเมียดูข่าวคงภูมิใจนี่
อืม
อันนี้แบบแซะตำรวจเลยนะ นี่ตั้งโต๊ะแบบนี้เลยฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีออกมาชี้แจงต้องขอขอบคุณพลเมืองดีที่แอบเก็บภาพไว้ให้สะท้อนถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่
เก็บภาพ
ตำรวจ
นะครับ
เบื้องต้นภาพที่ปรากฏเป็นการปรับแบบไม่รับใบเสร็จ
สะท้อน การทำงานของเจ้าที่ นะครับ
ตอนนี้ได้รายงาน
เบื้องต้น
ผู้บังคับบัญชาพร้อมกับให้รองผู้กำกับจราจรสภ.เมืองอุดรธานีตรวจสอบข้อมูลเหตุเกิดบริเวณถนนมิตรภาพนะ
ก็ รับใบเสร็จ
บ้านนาขาตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
ให้รองผู้กำกับ
ตอนบ่ายวันที่
ตรวจสอบ
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมครับ
ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พลเมืองดีนะครับที่แอบเก็บภาพไปให้นะครับทำให้ผมได้สะท้อนถึงการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับก็เบื้องต้นนะครับ ภาพที่ที่ปรากฏนะครับก็มีการคล้ายๆว่าเป็นการ ปรับแบบไม่รับใบเสร็จนะครับตอนนี้ผมก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชานะครับให้รองผู้กำกับจราจร ตรวจสอบ ตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ เพิ่งได้ยินว่ามีการทำลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับถ้ามีการทำผิดจริงนะครับผมก็ต้องดำเนินการทางวินัยนะครับแล้วก็เบื้องต้นตอนนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับของ จราจรทั้งชุดนะครับทั้งชุดนี้ทั้งหมดสิบแปดคนนะครับก็ ท่านผู้บังคับการเรียกรวมประชุมทั้งหมดนะครับของงานจราจรวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาเพื่อทบทวนระเบียบข้อกฎหมายแล้วก็ยุทธวิธีในการ ในการปฏิบัติงานเพื่อ รอต้อนรับเจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นอยู่ท่านผู้กำกับเคยได้รับรายงานถึงเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมครับ
ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งมาเนี่ยก็เคสอย่างนี้ก็เพิ่งได้ยินครับเพิ่งทราบครับครับอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพบเห็นเจ้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นจราจรงานป้องกันปราบปรามหรือนอกเครื่องแบบนะครับถ้า ทำงานไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสนะครับให้แจ้งมาที่ผมได้นะครับผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานี
นี่ฮะท่านก็บอกว่า
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ
เอ่อเพิ่งมารับตำแหน่งประมาณปีครึ่ง
ยินดีนะครับ
ไม่เคยได้รับรายงานการจับปรับในลักษณะแบบนี้ท่านพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พล ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีครับ การที่ท่านบอกว่าท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งปีครึ่งเนี่ยนะฮะ ท่านพูดเหมือนกับว่ามันแป๊บเดียว
อืมอืม
ปีครึ่งนานนะ คือ เออท่านท่านพูดผิดหรือเปล่าฮะ เออถ้าเกิดท่านผมเพิ่งมาเป็นผู้กำกับได้เดือนเดียวเองเนี่ยหรือเดือนครึ่ง
อ่าอ่า อันนี้แป๊บเดียวจริง
อันนี้ปีครึ่ง เฮ้ยปีครึ่งนานแล้วท่าน ปีครึ่งนานแล้วครับ นานแล้วนานพอจะจำเออลูกน้องในโรงพักได้หมดแล้วชื่ออะไรบ้างนะฮะเออเผลอๆจำชื่อเมียเขาได้ด้วย
อืมอืม
และยังมาบอกด้วยนะฮะว่าภาพที่ปรากฏในโซเชียลเป็นการปรับแบบไม่รับใบเสร็จโอ้ใช้คำ คือ มันเป็นการไถเงินฮะ มันเป็นการรับสวย
มีปรับแบบไม่รับใบเสร็จ ใช่ไหม
ใช้คำใช้คำดูดีดีดีมากเป็นการปรับแบบไม่รับใบเสร็จครับ มันมีเหรอฮะ ปรับแบบไม่รับใบเสร็จ มันตั้งโต๊ะจ่ายเงินแบบนี้ไม่ได้ท่านผู้กำกับ
ใช่ มันต้องมีใบเสร็จใบเสร็จเนี่ยมีทั้งฉีกให้คนถูกปรับแล้วยังมีต้นขั้วอยู่ตำรวจด้วยนะ
ใช่คือต้องไปโรงพักครับ ท่านนะต้องไปโรงพัก คือใครทำผิดกฎอะไรก็ตามแต่ นะฮะ อันนี้แบบโอ้โหอันนี้คือยังไงฮะสภ.ย่อยหรือยังไงฮะ อันนี้ตั้งสภ.ย่อยมีร่มแบบ <laughs> โอ้ท่านผู้กำกับแบบพูดนิ่มๆแต่ฟังแล้วไม่ถูกท่านพูดไม่ถูกความจริงนะฮะและท่านบอกว่า เอ่อ ตอนนี้ให้จราจรทั้งชุดสิบแปดคน หยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีได้เรียกรวมประชุมตำรวจจราจรในวันจันทร์วันนี้ฮะ นะถ้า สั่งตำรวจทั้งสิบแปดคนหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมถามหน่อยว่า แล้วโรงพักท่านจะเหลือกี่คน คือหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรฮะคือผมว่าตำรวจคนนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเอาตรงๆนะ คือให้ตำรวจ ที่อยู่ในคลิปเนี่ยอยู่ในด่านทั้งหมดเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไร หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปทำแบบนี้ใช่ไหม หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปควบคุมการจราจรใช่ไหมแต่ยังทำหน้าที่บนโรงพักได้หรือยังไง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะมันต้องเอาแบบเมื่อสักครู่เนี่ย ที่อยู่ในป้อมอ่ะ คือออกเลย ออกจากตำแหน่งเดิมไปเลยใช่ไหมฮะอันนี้คืออะไรฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่
อื ม
หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปไปควบคุมการจราจร ยังมาทำงานที่โรงพักได้หรือว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นตำรวจเลยหรือยังไงฮะสิบแปดคนนะท่าน เฮ้ย โอ้โห สิบแปดคนก็ถูกแล้วแหละฮะมันเยอะเพราะว่าแสดงว่าทั้งสิบแปดคนเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับตำรวจคนนี้ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะคุณแบบ แล้วโทษนะ แหมมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ มีเก้าอี้ให้คนที่โดนปรับเนี่ยนั่งด้วยเผื่อนานแหละ โอ้โหนี่แบบ พอไม่มีใบเสร็จเนี่ยมันเข้ากระเป๋าใครล่ะ
อืมอืม
เออท่านพูดต้องใช้คำดีๆฮะ ฟังแล้วตลกมากนี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ แม่ ตำรวจ ตำรวจทั้ง เอ่อนนทบุรีและที่อุดรธานีสู้ตำรวจที่กาญจนบุรีไม่ได้
อืม
ที่ปฏิเสธเงินเมียแม่ยายของผู้ต้องหาเนี่ย หนึ่งล้านบาทไม่ได้เห็นไหม นี่อันนี้เงินหนึ่งล้านนะเขาไม่รับนะ
อืม
แต่พวกเมื่อสักครู่นี้ไปรับแบบใบละร้อย
ใช่
เป็นยังไงใบละร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยเทียบกับอนาคตของตัวเองที่โดนเนี่ยเป็นยังไงฮะ เงินหนึ่งล้านดูเนี่ยเขาไม่รับ เขาไม่รับเลยไม่มีงุบงิบปุ้งวิบนะเล่นเลย พวกนี้เป็นยังไงฮะ แล้วมันคุ้มไหมกับการเสียอนาคต คือโกงก็คือโกงฮะ ทุจริตก็คือทุจริต
อืม
ตำรวจที่ประพฤติมิชอบคุณจะรับหนึ่งล้านรับหนึ่งร้อยเผลอๆเนี่ยรับบุหรี่ซองเดียวก็ยังผิดเลย
ใช่
ใช่ไหมมันคุ้มไหม
ใช่
แม่
ผม
เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้
คือ ตำรวจที่ตั้งด่านเนี่ยนะมันไม่เหมือนกับสิบกว่าปีก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
เอ่อทุกวันนี้เนี่ยทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแล้วมือถือมีกล้องถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยทุกเครื่องนะฮะคือทันทีที่สมมติคนเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่และเห็นตำรวจไปปรับใครสักคนจะปรับที่รถหรือเรียกมาที่ป้อมเนี่ย
เออ
ผมว่ามีหลายคนเนี่ยเขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ทุจริตไม่ทุจริตอีกเรื่องนึงถ้าเกิดทุจริตปุ๊บมันก็จะเป็นหลักฐานทันที
ใช่
แล้วผมว่าเจอแทบทุกป้อมเลยฮะ คือทันทีที่ตำรวจเนี่ยไปเรียกรถสักคันหนึ่งมาเนี่ย ท่านต้องจำไว้เลยว่ามีคนจ้องถ่ายคลิปอยู่แน่
ถูกต้อง
มีแน่ๆ
ถูกต้องอย่าทำฮะ
นะฮะ อย่าทำ
อย่าเอาอนาคตตัวเองไปเสี่ยงอย่าทำเออเราต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่นะ
อื
เห็นไหมฮะ จะปีใหม่แล้วทำตัวดีๆนะ
ใช่
และกรณีของอุดรธานีนะฮะ ท่านพันตำรวจเอก พัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีนะ ตำรวจคนที่ตั้งโต๊ะ ตั้งตั้งโต๊ะและมีเก้าอี้แล้วก็มีร่มกลางเนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าถามชาวบ้านนะคุณคิดว่าเขาทำเป็นครั้งแรกไหม
อืม
เออท่านบอกว่าท่านเป็นผู้กำกับมาปีครึ่งเพิ่งเคยเจอเนี่ยการปรับแบบไม่รับใบเสร็จ ท่านคิดว่าคนพวกนั้นน่ะลูกน้องท่านน่ะ เพิ่งทำครั้งแรกไหม เอาจริงๆถ้าท่านสอบเนี่ยต้องสอบไปแบบนั้นด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมตำรวจทั้งสิบแปดคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่นั่งโต๊ะ ทั้งสิบแปดคนต้องสอบใหม่หมดเลยต้องสอบเลย และเอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่ไม่ช่วยกันนะ สอบเลยแยกสอบเลยนะ ทำมากี่ครั้งแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อืม
ทำมากี่ครั้งแล้ว อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกครั้งที่หนึ่งเลยไหม เห็นไหม
เรียบร้อย
แย่มาก
เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมไหนๆพูดถึงเรื่องที่อุดรธานีเมื่อวานนี้มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ของสภ.นาข่านะครับมีรถชนกันหลายคัน จุดที่เกิดเหตุตรงถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายแถวหน้าร้านขายสินค้าญี่ปุ่นมือสอง อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นจากรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งนะฮะ ขับมาแล้วก็ขับมาอยู่ทางด้านด้านซ้ายแล้วก็ไปชนกับรถคันนี้ปาเจโร่คันนี้เขาจอดอยู่เฉยๆ
อืม
ชิดขอบทางด้านซ้ายเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ นี่จอดอยู่ ตรงนั้นเหมือนกับเป็นไหลทาง
เออ
พอที่จะจอดได้
อืม
เอามาอย่างฮะ นู่นคันนู้นนู่นนู่นไม่ใช่คันนี้นะคันนู้นเอออยู่ข้างบนมุมจอด้านบนนู้น
อืม อ๋อเออ
ชนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีดูอีกทีเห็นเห็นท้ายรถขาวๆด้วยไหมนิดนึงเนี่ย
เออเออ
อันนั้นเป็นปาเจโร่
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมีรถบรรทุกขับมา หกล้อ ปึ้งซัดเข้าไป
นี่ฮะชนไปแล้วฮะ
ชนไปแล้วแล้วก็ทำให้รถปาเจโร่คันนั้นเนี่ยนะฮะ
นี่
กระเด็นไปโดนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซึ่งเป็นรถขายลูกชิ้น นะฮะพัง แม่ค้าซึ่งเป็นชาว ชาวลาวได้รับบาดเจ็บ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ดูรถคันนี้ พังเลยนะฮะแล้วก็ยังมี รถบรรทุกยังไปชนท้ายรถ รถเก๋งอีกสามคันนะมีโตโยต้ายาริสมีอีซูซุมิวเอ็กซ์นี่นะฮะได้รับความเสียหายคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยซึ่งเป็นบรรทุกรถบรรทุกห้องเย็นเป็นตู้ๆเนี่ยนะฮะ ชื่อนายพนัยใจตรง
แล้วคนขับล่ะ
บอกว่าขับรถบรรทุกส่งไก่มาจากจังหวัดสระบุรี จะไปส่งไก่แช่แข็งที่หนองคายนะ เสร็จแล้วก็กำลังขับรถกลับส่งไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังขับรถกลับ
อืม อืม
ปรากฏว่านี่ยืนยิ้มยิ้มเพลอยู่นี่ ทำไมไหมฮะ กินขนม เขาบอกเขา
โอ้โห
ก้มลงไปกินขนม
โอ้
แล้วรถมันก็เลยเบี้ยว เฉไปชนรถที่จอดข้างทางเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
เรามาจากไหน
มามา นอกคาย
อาจจะไปไหน
ไปสระบุรีฮะ
เรา ขับสินค้าอะไรครับ
เอ่อขับรถสินค้าใกล้ฟิต
จะไปส่ง
กลับกลับกลับ
สระบุรี อ๋อ
ลาว
กลับ
ครับผม
อ๋อเราไปส่งหนองคายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงมาชน
ก็ขับมามันก็ ชนตุ้มตุ้มตุ้มมานี่นะ
ได้หลบได้อะไรไหม ทำไมเสียหลัก
มีคนเจ็บเออลงไปซื้อของข้างนอกพอดีไง
จะ ตอบไม่ถูกเหมือนกันตรงเนี้ย
ฮะ
รถรถรถมันก็จอดอยู่ประมาณนี้นะซ้อนคันออกไปข้างหนึ่ง
ครับ
ครับเขาวิ่งซ้ายสุดมา
อ๋อตอนนั้นเราไม่ได้มองรถที่ จอดอยู่หรือยังไง
ใช่ใช่มันมันก็มองอยู่เนี่ยมันมันโยกออกไม่ทันละ
ได้หลับในไหม
มันได้หลับฮะมันก็ก็นั่งกินขนมครับ
ฮะ
นั่งกินขนมเนี่ยนะ
อ๋อจังหวะที่กินขนม
ครับ
กินขนมอะไร
นี่ไง
อ๋อ อ๋อเป็นจังหวะที่เรากำลังจะทานขนมแล้วก็หลบไม่ทัน
ครับ
มาจากไหน
มามา
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็มีภาพเขาโชว์ถุงขนมให้ดูแต่ตำรวจก็เอาไปตรวจวัดแอลกอฮอล์นะแต่ดูตามรูปการณ์แล้วเนี่ยไม่
จอดอยู่
ไม่ได้มึนเมาอะไร
ไม่ทัน
นั่งกินขนม
พี่ก็ซื่อดีนะ
นี่ไอ้หอเนี่ยไอ้หอเนี่ย
นี่ พี่ก็ซื่อดีนะ
เออใช่
โอ้โห
นั่งจกขนมอยู่
ให้สัมภาษณ์แบบน่าละลื่นเลย
นี่แล้วตามสูตรฮะพอรอดมาได้ปุ๊บ
มามา
นักข่าวก็ใช้โชว์พระ มา
อาจจะไปไหน
มันไม่เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับขนมถุงนั่นน่ะ
คือเองไม่ต้องโชว์อะเองมารถใหญ่ ใช่ไหม
<laughs>
เองไม่ต้องโชว์เองเองชนคนได้อีกเยอะ
สำรวจ
จะไปรอดอะไรล่ะมันก็ต้องรอดอยู่แล้ว
อืม
ไม่เกี่ยวกับพระ
กลับไปประมาณปี
แต่เกี่ยวกับนิสัย
อืม
คนขับรถน่ะ
ชามาเหรอ
และให้สัมภาษณ์หัวเราะเลยนะ
อ๋อ
ทำชาวบ้านเขาชิบหายเนี่ยยังหัวเราะนะดูดิ
ตรงนี้จึงไม่เป็นไรเหรอ
เออ
ใจนะห้อยพระองค์นี้
โอ้โห
เออ
อ่ะท่านผู้ชมฮะก็ เอ่อวันนี้นะฮะ ยี่สิบสามธันวาคม วันนี้ก็บรรดานายจ้างลูกจ้างก็คงจะตามดูกันสำหรับ การประชุมหารือของบอร์ด ไตรภาคีค่าจ้างนะฮะ หารือเกี่ยวกับแนวทางการปรับค่าแรงนะครับขั้นต่ำรอบใหม่ ที่จะปรับ สี่ร้อย บาททั่วประเทศให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ ถ้าเกิดให้ สี่ร้อย เนี่ยก็แน่นอนฮะให้เป็นของขวัญปีใหม่คนใช้แรงงานแต่ไม่ได้เป็นของขวัญของนายจ้างแน่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เป็นของขวัญของนายจ้างนะครับถ้าถ้าทุกอย่างฉลุยผ่านไปได้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นมกราคมเลยฮะเดือนหน้าเลยอีกไม่กี่วันนี่แหละฮะเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะครับการประชุมนะครับในครั้งก่อนวันที่สิบสองธันวาคมมีกรรมการค่าจ้างสองคนที่ลาประชุมคือคุณพูนพงษ์นยนาภากรผู้แทนกระทรวงพาณิชย์แล้วก็นางสาววรวรรณพริคามินผู้แทนสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะฮะทำให้มีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมทั้งหมดสิบสามคนจากสิบห้าคนนะครับวันนี้จะคุยกันต่อท่านผู้ชมฮะ วันนี้จะคุยกันต่อถ้าวันนี้ไม่รู้เรื่องก็จบฮะพรุ่งนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ไม่ได้ นะฮะ
อืม
ถ้าวันนี้ไม่รู้เรื่องก็จบแล้วฮะ นะ ถ้าเอออนาคตของสี่ร้อยบาทจะเป็นจริงเป็นจังวันนี้ต้องโอเคต้องผ่านนะ ต้องผ่านและเข้าสู่ที่ประชุมครม.พรุ่งนี้
ใช่
เออซึ่งเป็นนัดสุดท้าย
ใช่
ยังไงก็ตามแต่ต้องวันนี้ต้องโอเค เพื่อพรุ่งนี้ต้องเข้าสู่ที่ประชุมครม.นัดสุดท้าย จึงจะทันเป็นของขวัญปีใหม่ นะ ถ้าวันนี้ไม่ทันก็จบแล้ว
อืมอืม
ฉะนั้นก็ลุ้นกัน
ใช่
วันนี้
นี่นะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทาง หัวหน้าศูนย์วิจัยสัตว์ป่าภูหลวงนะฮะคุณจิรชัยอาคจักรรายงานตามคำสั่งของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่ภูกระดึงในโซนการท่องเที่ยวนะให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดนะฮะ จากการตรวจสอบ พบช้างป่าเพศผู้หนึ่งตัวชื่อว่าพลายบิด พลายบิดนะฮะ หากินอยู่บริเวณแปลง ปลูกป่าสนแล้วก็อ่างเก็บน้ำไพรัตตอนหกโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ประสานชุดผลักดันช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านอุทยานแห่งชาติภูกระดึง แล้วก็ทีมบินโดรนจากศูนย์วิจัย สัตว์ป่าภูหลวงนะครับช่วยกันผลักดันช้างป่าให้กลับคืนสู่ป่าธรรมชาตินะครับนี่นะฮะ ใช้รถตรวจการแล้วก็ใช้เสียงเป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางนะครับทำตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้คือเขาตรวจมาเป็นระยะอยู่แล้วนะฮะหลังจากที่เกิดเรื่องช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็ปิดอุทยานแห่งชาติภูกระดึง นี่นะฮะแล้วก็วันนี้เปิดให้จองตามปกตินะฮะ ให้ขึ้นไปเที่ยวได้ตามปกติวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะฮะ
ก็คือแหมหน้าหนาวไม่เปิดภูกระดึงนี่มันมันไม่ได้เลยนะ
เออใช่ใช่
เออมันไม่เปิดภูกระดึงเนี่ยคือมันเสียทั้งทั้งหมดอะนะเสียทั้งนักท่องเที่ยวนะฮะ
ใช่ อ่า
มันเสียการไปเที่ยวแหล่งสำคัญยามหน้าหนาวแล้วมันเที่ยวแหล่งมันเที่ยวได้หน้าเดียวนะภูกระดึงเนี่ยถ้าไปหน้าอื่นแล้วโอ้โห
อืมอืมอืม
นะ เออหน้าหนาวต้องไปเที่ยวภูกระดึงต้องมีต้องมีพิกัดภูกระดึงอยู่ด้วยแล้วก็เออทางอุทยานก็มีรายได้ด้วยแหละใช่ไหม
ใช่ เออลูกหงลูกหาบมีรายได้หมด
ใช่นะ มีมีรายได้กันหมดน่ะถ้าปิดนี่โอ้โหเรื่องใหญ่
อืม
นะ เออ อ่ะท่านผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา เราโปรยเอาไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียดมีการเลือกตั้งนายกอบจนายกเทศมนตรีที่ผ่านไปนะเมื่อวานนี้หลายจุดนะครับแต่วันนี้ฮะวันนี้จะเป็นวันแรกที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับจะเปิดรับสมัคร นะเลือกตั้งนายกอบจ เลือกตั้งอบจไม่ใช่ทั้งนายกและก็สมาชิกด้วยนะฮะเลือกตั้งอบจ ทั่วประเทศวันนี้เป็นวันแรก ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเมื่อวานนี้เลขาธิการกกตไปให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ที่ไปดูควบคุมการเลือกตั้งนายกอบจที่อุบลราชธานีคุณแสวงบุญมีก็บอกนะครับว่า เอ่อมั่นใจครับว่าการรับสมัคร เลือกตั้งอบจในวันนี้เป็นวันแรกจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ หลังจากนายกอบจและสมาชิกอบจ ครบวาระไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะทางผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ประกาศวันรับสมัครเลือกตั้งครบทุกจังหวัดและที่ผ่านมานะครับผู้สมัครก็ไปปรึกษาทางผอ.กกต.ประจำจังหวัดเกี่ยวกับคุณสมบัติการลงสมัครก็คิดว่าการสมัครตลอดห้าวันจากนี้ไปจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการดูแลความเรียบร้อยนั้นก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายบ้านเมืองก็จะต้องมาช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันรับสมัครวันแรกนะฮะวันแรกทั้งสมาชิกอบจและก็นายกอบจและจะมีการเลือกตั้งอบจทั่วประเทศ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะนี่ครับ คุณแสวงบุญมีได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่